งั้นแปลว่าน้ำสลัดที่ใช้เนี่ยก็จะต้องไม่ใช่ทั่วๆไปที่ไปหาซื้อมาได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ อันนี้เราทำเองง่ายกว่า
ทำเองด้วยนะครับ
ทำเองง่ายกว่า ใช่ค่ะ
พอบอกทำเองเนี่ยน้ำสลัดเราเป็นประเภทไหนยังไงครับเครื่องปรุงมีอะไรบ้าง
เป็นน้ำใสนะคะเครื่องปรุงก็มีกระเทียม
ครับ ครับ
นะคะ อย่างที่สองก็เป็น apple cider
Apple Cider คืออะไร Apple Cider
มันก็เป็นน้ำส้มสายชูที่ทำมาจากแอปเปิลว่างั้นเถอะ
มีขายทั่วไปครับไปหาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตจะมีฮะ
มีขายทั่วไปค่ะ บางทีเนี่ยอาหารญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะใช้มิริน
มิริน
มันก็เป็นเครื่องปรุงคล้ายๆน้ำส้มสายชูรสหวานๆเปรี้ยวๆ
ครับ
แต่มันจะมีแอลกอฮอล์ด้วย จะใช้นั้นก็ได้หรือไม่ใช้ก็ได้แล้วแต่
อ๋อ ครับถ้า
แต่ทางเลือกก็คือ apple cider นั่นเอง
ต้องขับรถก็อย่าใช้นะ
อย่าใช้ แต่มันมีน้อยอ่ะ มันไม่ได้มีเยอะ
เอามันน้อย
มันไม่ได้มีเยอะอยู่
ไม่ทำให้เมาอะไรกันขนาดนั้นครับที่เหลือเครื่องปรุงทั่วไปใช่ไหมฮะ
ถูกนะคะ ค่ะซีอิ๊วขาว มีน้ำมันงาเพื่อกลิ่นหอมญี่ปุ่นต้องมีน้ำมันงา
ครับ อ๋อ อันนี้นะทำให้ดูเป็นญี่ปุ่น
ค่ะแล้วก็มีน้ำตาลเกลือทั่วไปนั่นเอง
ครับ ครับแค่นี้เองนะฮะ
แค่นี้เองเลยค่ะ
น้ำสลัดแล้วบรรดาไฟเบอร์ของเรามีอะไรบ้างครับ
มีนี่ตั้งแต่สาลี่
ครับ
นะคะ แอปเปิลเขียวแอปเปิลแดง
อ๋อ อ๋อ
ซึ่งรสชาติแอปเปิล2อย่างนี้ก็ไม่เหมือนกันอย่าลืมว่าแอปเปิลเขียวเนี่ยเขาจะออกเปรี้ยวนิดนึง
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาก็ให้รสชาติที่แตกต่าง
อืม ครับ
ถูกไหมคะ แอปเปิลแดงก็จะออกหวานหน่อยหวานกว่า
หวานกว่า นี่อันนี้ดีเลยเพราะบางคนบอกว่าคือชอบนะรู้ว่ามีประโยชน์นะแต่ให้กินแอปเปิลทุกวันก็ไม่ไหวอะ
ใช่ เบื่อมานั่งกัดเบื่อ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 
ที่บอกว่ากินแอปเปิลวันละหนึ่งผลแล้วจะทำให้ไม่ต้องไปหาหมอใช่ไหม
ดี ใช่ ค่ะ
ที่เขามีฝรั่งเรียกว่าอะไรนะ
One apple a day keeps the doctors away
เออ เออนี่แต่ก็ให้กินทุกวันก็ไม่ไหวแล้วก็มาทำเป็นแบบนี้
ใช่เราก็ดัดแปลงซะหมดเรื่องนะคะแต่สังเกตคือทุกๆอย่างจะสาลี่จะแอปเปิลเนี่ย
ใช่ไหม อืม ครับ
เรายังมีเปลือก เราไม่ได้เอาเปลือกออก
อันนี้สำคัญ
นะคะอันนี้สำคัญนะ
เพราะว่าตรงเปลือกมีอะไรครับ
กากใยแน่นอนอย่าลืม
บางคนเนี่ยมาถึงปุ๊บล้างอุ้ยเดี๋ยวไม่สะอาดปอกเปลือกทิ้งเลยเนี่ยทิ้งของดีทั้งนั้นเลยนะ
ใช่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  ถูกต้องค่ะ
น่าเสียดายมาก
มาก
ก็แช่ให้ดีล้างให้ดีซะแล้วก็กัดเลย
ค่ะ เราก็ได้ไฟเบอร์ด้วย
ครับหรือไม่ก็มาทำเป็นสลัดแบบนี้ตรงนี้แครอทแน่ๆอันนี้อะโวคาโดแน่ๆอันนี้
นะคะ ใช่ เป็นแครอททั่วไปเลย ค่ะ ต้มเหมียว
โต้เหมียวนะฮะ
ค่ะ
โต้เหมียวหน้าตาเป็นอย่างนี้จริงๆผมชอบมากโต้เหมียว
จริงๆเอาไปผัดน้ำมันหอยก็ยังอร่อย
นะ
แต่วันนี้เรามาทำสลัดได้อยู่
เป็นสลัดเราไม่ผัดนะฮะ
นะคะ จริงๆใช้อย่างอื่นก็ได้นะถ้าชอบใช้คือนี่ต้นทานตะวันอ่อนอร่อยมาก
ใช่ครับก็
ถ้าไม่มีเราดัดแปลงอะไรก็ได้
ต้มเหมียวเนี่ย ทำสดๆหวาน มันจะมีกลิ่นอะไรเฉพาะแล้วหวานด้วย
นะคะ แต่ถ้าไม่มีใช้อย่างอื่นก็ได้ไม่เป็นไร
ครับ อกไก่ฉีก
ใช่ค่ะ
อกไก่ฉีกมันฉีกอกไก่ อกไก่ต้มแล้วฉีกนะฮะแล้วนี่อะไรครับ
<laughs> ค่ะ เป็นบุก เป็นเส้นบุกนั่นเอง
ทำไมต้องใส่บุกด้วย
มีกากใยเหมือนกัน
อ๋อ
นะคะ นี่ก็เพิ่มกากใยเพิ่มมวลใช่ค่ะใช่ใช่
ทำให้อิ่มนานด้วย ใช่ไหมฮะ ก็แทนที่จะใส่แป้งใส่อะไรหรือว่าต้องกินแป้งกินข้าวกินอะไรก็เป็นเส้นบุกแทนแล้วก็งา
ค่ะ แล้วก็งา แล้วก็มะเขือเทศด้วยเพิ่มสีสัน
มะเขือเทศฝั่งนี้ลงมือเลยนะฮะ
ค่ะ เอาเลย
ทำน้ำสลัดก่อน
ใช่ค่ะ รวมทุกอย่างไว้ด้วยกัน
ครับ apple cider
ค่ะ
กระเทียม สับละเอียดนะครับใส่เข้าไป
ค่ะ
ก็ชอบมากใส่มาก
อันนี้น้ำมันงา
น้ำมันงานะฮะ
อันนี้ให้กลิ่นหอม
น้ำมันงานี่หอมมาก
ชอบ
เป็นอย่างนึงที่ผมชอบมากแล้วก็เกลือกับน้ำตาลปิดท้าย
ซีอิ๊วค่ะ และน้ำตาลค่ะ คนให้น้ำตาลละลาย
คนให้เข้ากัน
ใช่ค่ะ
น้ำตาลละลายน้ำตาลเกลือละลายนะฮะ
หอมน้ำมันงา
หอมหอมน้ำมันงานี่
กับกระเทียมค่ะ
หอมมากจะเผ็ดนิดๆเลยนะ
บางทีใช่
น้ำสลัดทำเองเนี่ยง่ายมากนะครับแล้วหอมด้วยหอมจากน้ำมันงา
หอมมาก ใช่ค่ะ พอใจไหมเติม
เปรี้ยว เค็มหวานกำลังดีแล้วก็หอมน้ำมันงา
work มาก
อ่ะต่อไปครับ
ใส่ทุกอย่างเลย
ทุกอย่างนะฮะ
ยกเว้นอะโวคาโดเดี๋ยวเราใส่ทีหลัง
ได้ครับทำไมอะโวคาโดใส่ทีหลังฮะ
นะคะ เพราะว่าเขานิ่มกลัวว่าเดี๋ยวจะไปใส่รวมกันแล้วเราเอามารวมกันมันจะเละ ฉะนั้นเราเติมท็อปปิ้งไปสุดท้ายข้างบนจะดูน่าทานมากกว่า
อ๋อ ครับแอปเปิลเขียวสาลี่ไปแล้วแอปเปิลแดง
นะคะ ค่ะ
แครอท
ถ้าเล็กๆก็ให้ความกรอบ
ฮะ
นะคะ ฉะนั้นทานได้เลย
เพราะเราหั่นเล็กมากนะฮะ
ค่ะ
ว่างๆผมว่าแครอทมาเคี้ยวเล่นนะเป็นกระต่ายไปเลย
<laughs> บางคนชอบใช่ค่ะ
อร่อยไม่ต้องไป
ไม่ต้องไปต้มเติมอะไรจิ้มเจิมอะไร
ปรุง ผ่านการทำอะไร มะเขือเทศอะโวคาโดเดี๋ยวใส่ทีหลังก็ได้นะฮะเพราะว่ามัน
ได้ค่ะ
คลุกๆนิดเดียว
เราก็คลุกให้แค่น้ำสลัดเข้าทั่วถึง
ใช่ฮะ
ทุกอนูของผลไม้ และผัก
ง่ายมากนะฮะเพียงแต่เราเสียเวลานิดนึงในการจะหั่นปรุงอะไรนิดหน่อย
ง่ายมาก ค่ะ มะเขือเทศแล้วก็ไก่แล้วก็บุกได้
เขาบอกว่าพอใส่มะเขือเทศกับเส้นบุ๋งไปดูเผินเหมือนตำมั่วไหมฮะ
<laughs> เหมือนมากเหมือนเส้น
เหมือนมีเส้นขนมจีน อะโวคาโดนะฮะ
อะโวคาโด
คลุกเล็กน้อยพอนะครับ
ค่ะ จริงๆสลัดที่ดีที่อร่อยเนี่ยเขาบอกว่ามันต้องมีหลาย
เพราะเราไม่อยากให้เละ
texture คือหมายความมีทั้งอะไรที่มันกรอบมีอะไรที่มันนิ่ม
อ๋อ
มีอะไรที่มันหอมหรือมีอะไรที่มันมีรสชาติคือหลายๆอย่างรวมด้วยกันเนี่ยมันจะทำให้สลัดอร่อยมาก
ครับ อ๋อเหมือนอย่างวันนี้ที่เรามีนะครับ
นะคะเคล็ดลับว่างั้นเถอะ
เพราะความนิ่มของอะโวคาโด
ค่ะ
ความกรอบของ
แอปเปิลสาลี่
ใช่ซึ่งความเย็นไปด้วย
นะคะและยังมีผักต้มเหมียวด้วย
ครับ
นะคะงั้นรวมๆกันหมด
อ๋อ เอาล่ะ
เอาละได้ละ
คราวนี้ก็ถึงเวลาตักใส่ชามพร้อมเสิร์ฟนะครับเดี๋ยวค่อยโรยงาปิดท้าย
Yeah
ดู healthy
healthy มาก
มากๆ อะโวคาโดอะโวคาโด
สุดท้ายโรยด้วยงาให้สวยงาม
ปุ๊บเป็นญี่ปุ่นปั๊บเลยโรยงาเสร็จ ทันที